สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ไมเคิลจะพาไปเที่ยวจังหวัดตรังนะครับ ก่อนอื่นเลยไมเคิลก็ต้องวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นไมเคิลก็จะขึ้นรถขบวนที่ สองศูนย์แปด เป็นรถไฟธรรมดานะครับ ออกจากนครสวรรค์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เที่ยวเวลาตีห้าถึงกรุงเทพเวลา สิบโมงยี่สิบนาทีครับ ราคาตั๋วอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท ก็เป็นไปตามกำหนดเวลานะครับ หลังจากที่ถึงกรุงเทพมหานครโดยประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ก็ยังพอมีเวลาที่จะได้เดินเล่นที่กรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าแถวแถวตัวย่านสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็รูปที่เห็นก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของสถานีกรุงเทพนะครับ ซึ่งอีกไม่นานนี้จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งจะไม่มีรถไฟเข้ามาจอดณที่นี้แล้วก็จะไปใช้สถานีกลางบางซื่อแทนนั่นเอง ที่เห็นก็จะเป็นบรรยากาศห้องขายตั๋วนะครับ แล้วก็บริเวณชานชาลาของสถานีกรุงเทพนะครับครับ ซึ่งในส่วนของราคาตั๋วนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ เป็นประเภทรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด นะครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นประเภทตู้นอนปรับอากาศนะครับ คันที่ สิบสอง คันสุดท้ายเลย เพราะว่าเรา request ที่จะเลือกคันสุดท้าย และยิ่งกว่านั้นก็คือที่นั่งที่ สี่สิบ นั่นก็คือท้ายขบวนเลยนะฮะหลังจากที่เดินทางมาทั้งคืนนะครับ รถก็ได้เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีโอกาสลงมาถ่ายรูปกับป้ายสถานี แล้วก็หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ารถจะจอดที่สถานีสุราษฎร์ธานีสักพักหนึ่งนะครับ ในที่สุดนะครับ ก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟตรังนะครับ ก็กว่าจะถึงก็นั่งๆนอนๆนะครับ ใช้เวลาก็เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะ เพราะว่าทางรถไฟสายใต้ตอนนี้กำลังทำทางคู่อยู่ ก็เลยทำให้การเดินทางนั้นล่าช้าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเคลื่อนอยู่แล้ว เพราะว่าต้องการอยากที่จะเที่ยวอยากที่จะพักผ่อน ซึ่งโดยการพักผ่อนนี้ก็จะเป็นการนั่งรถชิลๆดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะครับและนี่ก็จะเป็นภาพตลาดเช้าของจังหวัดตรังนะครับ เป็นตลาดตอนเช้า และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยก็คือร้านติ่มซำเลตังสองนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเคิร์นนั้นตั้งใจที่จะมากินอยู่แล้ว จริงๆอาหารที่กินเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าก็เลือกที่จะถ่ายก่อนนิดหน่อยเนาะ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย เป็น appetizer ก่อนที่จะลงมือรับประทานอย่างจริงจัง
I have something to say. My name is Michael Jordan Larson. Uh, tonight I talking about My story, uh, happy every time I travel. My happiness is travel to by train. I choose to travel by the Trang City Express train number one six seven. Travel time nineteen hours. It's delayed train train to sleep with the price of eight hundred baht. Train is a Claim City. But everyone same happy, learn the different culture in Thailand. I like it. I love you so much. I like you. Thanks. See you again. Thank you.